ผักหนีกู
รู้เรื่องรู้เรื่อง อ่านไปแล้ว กำลังไปเติมกำลังไปเติม
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหย เจ็ด ชนิด บรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพ คามิโลซานเอ็ม
ตบ อุ้ยสุดยอดว่ะ
กูแล้วมันกูแล้ว
มาหลอกอยู่บนเนี่ย
เฮ้ยไอ้เคี้ยเนี่ยแปลกหัวเคี้ย
มาหลอกบนฟันกูจะตายแล้วเนี่ย
ว่ามันไปเติมไง
มีคนเล่นลิ้นวะว่าไงวะเบล ไม่ไม่ได้ฟาร์มบูเลยเหรอ
ตอนนี้กูหมดแล้ว
ไม่ได้ฟาร์มนะ
อย่าง
เอาเลยดิ
เฮ้ยมันสลับเลยละ
รออะไรกันนะ
จะจบละ
เฮ้ยมันยังไม่ได้เอาบูเนี่ยฮัลโหลเบลเบลไปเอาบู
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วปะยัง
เนี่ยยังยังจะตายเนี่ย
มันบูทกันอยู่เวลสี่แล้วนะ
สกัดกัด อืม
เย็ดเปียด เฮ้ยมาหลอดไปนะมาหลอดไป
มาหลอดไปนะ
ถอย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 
กูติดเนี่ย
มันเลี้ยงกันอยู่นะมันรวยนะ เงินเท่ากูอะ พยายามดูดคลิปดูดคลิปเราเยอะเบลเพราะว่าจะทำให้มัน timing มั่ว ปรับช้าลง
ทำไมมันฟาร์มช้า
รอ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 นะรอนะ ฆ่านะฆ่านะเอาดิ
อืมสัตว์ ยืนวาร์ปหาบ้านป้าเหมือนเย็ดเป็ด
ไม่ได้ฆ่าเลยกูสักตัวแอสซิสตัว ต้องไปโถมบนนั่นแหละนะเบล
เคลียร์คลิปละเคลียร์คลิปละ
กลางแตกไอ้ล่างแตก
มันเป็นไอเนี่ยมันหนีไม่ได้อะมันอยู่ได้แต่ในป้อมอะไปดิ มันเอาบูอยู่
ดีตีเอ็ตีมังกรไอตีนกอยู่
เคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลางก่อน
ที่มีฟิกเกอร์ไอเชอรี่รันอยู่กำลังไปเติม ทำป้อมบนให้
เข้ามาว่ะไม่งั้นแม่งสู้ไม่ได้
กำลังไปเอาบนกัน
ห้าสี่ไม่ได้หรอก
ตึกจบละ
สู้ไม่ได้อยู่แล้วมันสอง carry ด้วยห้าสี่
อืม
แต่นี่ว่าถ้ามาคุ้มกว่านะมันไม่มีอะไรแล้วอะ กูก็ได้แค่ชุดเดียว
ไป
solo queue แบบจริง
จริงๆมันก็ไม่ห้าสี่มันสี่สี่ไอ้นั่นมันตายนาทีแรกไม่ทำเลยเลย โอ้ยอย่ามายุ่งกับกู ตรงกลางมันตายแบบไม่ได้ทำเลย
อาวีบน เดี๋ยวไปช่วยกำลังไปช่วย ไปได้ปะ
สุดยอด
ถอยนะกูถอยนะระวัง
นักสู้เขาไม่มีถอย
อืม
ทีละเมื่อกี้อะไรถอยกันได้ควักเลยวิ่งกันโอ้โห
ไม่เอานักสู้เขา ได้ได้เขาไม่กดเกิด
เลสเลส
เขากดเกิดแล้ว เดี๋ยวไม่ไหวกันต่อ
เอ็นดออยู่ขวา
มีสามพันห้าแล้ว มันปะ มันชุบ
จะผลักหนีกู ให้กูฟัน
อีไม่ติด
ครับ
ฝากไม่อยู่
คนละที ไปตายสักที
มันมีตัดเลือดแล้วนะ
จริงจังปะเนี่ย
เยอะ
ตัดเลยโอ้ยไม่เป็นไรไอ้นี่มันไม่ได้ skill หรอกไอ้เหี้ยเจอหน้ากูมันก็หนีแล้ว กูเลยชอบจริง ตัดเลือดมึงต้อง skill ต้องตีด้วยนะไม่ใช่มึงวิ่งหนีอย่างเดียวนะไม่ได้ช่วยนะ
ออกไปโชว์เฉย
เอาไว้เท่เฉย
ไว้กลัว
อยากโดนแบบว่าตัดเลือดห้าคนนะได้ปะ ดีอยากแบบเลือดลดไวๆหน่อยแบบเลือดไม่เด้งเลยอะ เฮ้ยใครใส่เนี่ยวะตรงกลาง
นี่ใครนักรบไง
เอาเลยก่อนเดี๋ยวมึงได้รู้สึกว่าเดินไม่ออกเป็นไงกูจะโถมตัวเดินเลยตัวไอ้ตัวใหม่
ขึ้นตัดเลยนะถ้างั้นอ่ะ เอ็นดอร์นะขึ้นดูดใหญ่
เนี่ยดอกขึ้นดูใหญ่เลยวะมันจะมาสู้กูวะ
มันตามตีหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยกลางห้านะถ้าอย่างเงี้ยดูก็รู้
เฮ้ยสี่สี่สามสาม
สามแล้ว ดันโถมโถมโถมไปซ้ายหน่อยเอาซ้ายต้องมีคน
เงียบกิ๊บ
ขึ้นแมงบนแล้ว
นี่ไง
กลาง
นอนนอนนอนเปิดให้ โอ้เรียบร้อย
โดน อ่ะ
ไปยืนแหลมนั่นน่ะ
ไม่โดนอันติรู้ได้ไงโดน ขาดไปเลย กำลังไปเติมกำลังไปเติม
ดูดิ ช่วยปะตัดเลือดช่วยปะ
<laughs>
กูตีดูดเลือดทีสี่ร้อยเลยวะเนี่ยไปลุย เชี่ยตีคนดูดเลือดสี่ร้อยเลยเหรอวะ เกินไป
แทงเลย
การไม่ได้อะ คลิปคลิปล่างนี้ราชานะราชานะ ตรงนี้เวลาชานะ ราชาโจรสลัดมาแล้ว ไม่มีตัวอะไรอยู่ในพุ่มขวาไม่รู้ เบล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 พุ่มนี้มาแน่ไอ้ก็มา รอนะ
บทจะแม่จอก็ก็รอก็ดอ
ครึ่งเออจะตายแล้วจะตายแล้วจริงๆทีมี่เล่นมีอยู่ทีมี่ต้องเสียตายเกิด เสียแล้วเสียแล้ว
กูไม่ไหวนะกูไม่ไหวนะ
ดู stream เจมมากไปแน่เลยว่ะเฮียพูด
อะไรวะ
ตีมี่กับเอรันดอน
เล่นผิดวิธี
มันไม่ง่ายนะเว้ย
มันต้องดูด wave เว้ยไม่ใช่ดูด creep creep ป่าดูด creep ป่าแม่งได้น้อยต้องดูด wave กลางอะ
มันเล่นง่ายเหมือนดูมันเล่นนี่ก็เก่งทั้งโลกแล้ว
มาเลยผมได้เลยนะผมได้เลยนะสโลว์หน่อยเบล ไป
กำลังวิ่งไป
ป้อมยิงตาย มิวได้หมดเลย
ป้อมให้อยู่ยิงป้อมให้อยู่ แต่แล้ว
สวย
แต่ป้อมล่างนะ
เฮ้ยเพิ่งจบเอาของก่อน สั้นไปสั้นไปสิบเอ็ดนาทีเอง
โอ้ก็แม่ตอก็ ก็รอก็ปอ เอาควายด้วยมือเปล่า
กูต้องกดอมเล่นวะ
ไม่มันมาทางนี้ มันมันรู้ปะ
เห็นแหละ มันเห็นเห็นไหมมันเห็น
มีศพปะน่ะมีศพนะตรงนั้นมีสองศพนะ ไม่ได้เล่นตามเคยเออเทเบลทำสองร้อยชุดดิ
ชุด
สวย
เฮ้ยไม่ต้องตีคลิปกลางไม่ต้องตีคลิปกลางปล่อยคลิปกลางไปก่อน แต่กูต้องวาร์ปกลับไปปล่อยมังกร ทันไปทันเปล่าไม่รู้ว่ะ ทัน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 ไม่ทันไอ้เหี้ยต้องปล่อยแล้วเว้ย เล่นเลยเอาเรนดอร์มา เฮ้ยกูขายโอบได้ด้วยไม่ไม่ต้องกดใช้อะ
คีปมันเดินเบียดกับชิบหายแล้ว
มามา
สวัสดีครับ
จบใหญ่
มาจบกลาง
ยัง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 อย่าเพิ่ง
นะฮะ
พอแล้วเว็บนี้แหละ
พอเหรอ
พอแล้ว ไม่มังกรมันถูกปล่อยไปแล้วไงข้างบนอ่ะ
ยัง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 
อ่าอีกเว็บก็ได้อะ เฮ้ยไม่ได้แล้วมันเคลียร์มังกรแล้วเบลต้องเล่นละเฮ้ยต้องมีคนไปช่วยมังกรอย่ามังกรโดนตีฮัลโหลข้างบนอ่ะ สวยไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ยกูว่า
ครับ
ไปเถอะจบเถอะ
<laughs>
กดเกิดมาดิไม่มีกดเกิดหรอวะ
โอ้โห
ทองครับดี
โอ้โหไม่ได้เล่น โอ้โหไม่ได้เล่นจริงจัง
โอ้ อมมาตั้งนาน
เออเย้ยสกัดต่อยทีเดียวตายห้าตายสี่ เอ้ยเซ็ง
พี่เจมว่าไงวะสุดยอดเลย
ยอด
สุดยอดปะ
ยอดจริงไอ้ ไม่ได้เล่นสัตว์
อีกแล้วไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้อีกแล้วไอ้หน้าแมะ